สวัสดีค่ะครูหมีมีประกันออนไลน์ค่ะ วันนี้ครูหมีมาที่สำนักงานคปภ.จังหวัดยโสธรนะคะ เพื่อมาต่อใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยครั้งที่1นะคะครูหมีมีใบอนุญาตเป็นนายหน้าครบทั้ง2อย่างเลยนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ทั้งเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย แล้วก็นายหน้าประกันชีวิตนะคะค่ะขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะทำอาชีพนี้นะคะ เราควรจะมีใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ การที่เราจะ มีใบอนุญาตนะคะ เราจะต้องผ่านการอบรมนะคะ เราจะต้องไปสอบนะคะ การ ขอรับครั้งที่1นะคะ อบรมเก็บชั่วโมงนะคะ10ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ต่อครั้งที่1ครั้งที่2นะคะ ครั้งละ10ชั่วโมงนะคะ การต่อ3นะคะ อบรมอีก50ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าเราจะต้องการที่จะมีความก้าวหน้า แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพในการทำอาชีพนี้ของเรานะคะ อย่าลืมมีมาสอบใบอนุญาตนะคะ แล้วก็สอบใบอนุญาตเสร็จแล้วก็อย่าลืมต่อกันนะคะ การต่อใบอนุญาตก็สามารถที่จะต่อล่วงหน้าได้2เดือนก่อนที่จะหมดอายุนะคะ สวัสดีค่ะ